บึบบึบบึบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้ววันนี้ครับผมเชิญเพื่อนๆดัดรูบิกงูเป็นของ 2 in 1 ครับเป็นสไลเดอร์ก็ได้หรือเป็นนกที่กำลังบินอยู่ก็ได้นะครับนกบินมาเกาะพื้นตรงนี้หาอาหารสักแป๊บหนึ่งเฮ้สไลเดอร์น่าเล่นจังเลยขอเล่นสไลเดอร์หน่อยนะ เนี่ยว้าวนกฉวยจังขี่นกไปเที่ยวดีกว่าวู้ วู้
555INFINITY
อ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงครับว่าอะไรมันเหมือนกันอะไรตรงไหนครับจริงๆแล้วมันเหมือนกันบิดนิดนึงเห็นไหมนี่มันคือสไลเดอร์ครับแต่ผมรู้สึกว่ามันถ้าเป็นสไลเดอร์อันเดียวมันก็ได้ครับแต่ถ้าเราคว่ำลงปุ๊บเฮ้ยนึกภาพสิเห็นไหมเหมือนเป็นนกแบบที่กำลังกางปีกบินอยู่อ่ะผมก็เลยเปิดปีกไปข้างหลังหน่อยนึงนี่เป็นนกที่กำลังบินอยู่ปับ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 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นสไลเดอร์ก็ได้อ่ะเราเป็นสไลเดอร์แล้วกันนะนี่โอเค มาครับอ่ะเรามาสร้างสไลเดอร์แบบนั้นกันเลยครับรูบิกงูที่ใช้วันนี้เป็นแบบ24ข้อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหลายคนจะได้ทำกันได้นะครับเพราะหลายคนจะมีแต่แค่24หลายๆอันอื่นจะไม่ค่อยมีนะครับมาเริ่มต้นนะครับเริ่มด้วยสามเหลี่ยมตั้งขึ้นแบบนี้นะครับนับไปข้อที่7ครับ1 2 3 4 5 6 7ข้อที่7นี้นะครับบิด1ครั้งไปด้านหลังครับกึ๊บนี่เห็นไหมนี่คือขาสไลเดอร์มาแล้ว1ข้างนะครับอย่างนั้นตัวต่อไปเลยครับเมื่อกี้เราบิดตัวนี้ใช่ไหมครับตัวต่อไปบิด1ครั้งอย่างนี้ กึ๊บมาบิดขึ้นมาให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับอย่างนั้นตัวติดกันเลยบิดไปทางนี้1ครั้งบิดเข้าตัวกึ๊บ ต่อไปเลยครับตัวต่อไปเลยก็บิด2ครั้งครับ1 2นี่เริ่มเห็นเขาแล้วใช่ไหมครับตัวต่อไปเลยครับตัวนี้บิด1ครั้งครับ คือจึ๊บมาบิดมาข้างหน้าครับครับบิดมาอะไรอย่างนี้กึ๊บ จากนั้นก็ตัวติดกันเลยครับบิดขึ้นมา1ครั้งแบบนี้มันจะมาชนกันพอดีครับสีแดงกับสีม่วงตรงนี้ตัวที่2ของอันนี้จะมาชนกับตัวเดิมนี้นะครับผมต้องบอกสีเพราะเพื่อเพื่อนๆเป็นแบบนู้นมันจะไม่ได้เป็นสีเหมือนผมนะครับบิดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะมาชนกัน เรียบร้อยครับต่อไปครับตรงนี้ก็บิด1ครั้งบิดขึ้นมากึ๊บบิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวติดกันเลยกับเมื่อกี้นะครับหมุนไปทางขวา1ครั้งกึ้ง1ครั้งตัวติดกันต่อมาครับหมุน2ครั้ง1 2ทีนี้ตัวนี้ก็ต้องทำให้มันขนานกันครับแต่มันจะลงมามันไม่ได้ครับมันจะติดตรงนู้นอยู่ครับให้เราหักตัวนี้ก่อนครับตัวที่3ครับ1 2 3ตัวที่3นี้นะครับหักมาก่อนหักมาอย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็บิดเข้ามาอย่างนี้ บิดเข้ามาได้เลยครับกึ๊บเห็นไหมมันจะชนกันพอดีตรงนี้ก็ขนานกันเห็นไหมเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ตัวติดกันเลยบิดมา1ครั้ง ปุ๊บ จบเสร็จเฮ้ย ทำไมง่ายจัง <laughs> ใช่ครับมันง่ายๆแค่นี้เลยครับเสร็จแล้วจบได้สไลเดอร์นะครับ ซึ่งสไลเดอร์อันนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับอันนู้นมันจะตัวเล็กใช่ไหมก็เล่นได้แค่พวกตุ๊กตาตัวเล็กๆเลยตัวเล็กอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมวิวถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเดี๋ยวเราก็ตุ๊กตาใหญ่ขึ้นหน่อยได้นี่ LL เลยครับหลอยลูกผมมานะครับอยากเล่นอันนี้จังเลยค่ะติ๊ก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 เฮ้ยขึ้นไปทางขึ้นไหนอ่ะไปแล้วนะคะ ว้ เย้สนุกจังเย้ อ่ะเห็นไหมครับนี่แหละครับก็คือสไลเดอร์ครับถ้าที่ผมบอก 2 in 1 นะครับเห็นไหมถ้าเราคว่ำมาปั๊บเหมือนนกไหมนี่เปิดปีกไปอ๋อ นี่เป็นนกเหยี่ยวแบบกำลังบินโฉบมาวับกินหนูวับวับวับโอ้โหสุดยอดครับเป็น 2 in 1 ครับดัดทีเดียวได้ถึง2อย่างเลยครับเป็นสไลเดอร์ก็ได้เป็นนกเหยี่ยวพร้อมที่จะ บุกโจมตีได้หมดเลยครับสุดยอดอ่ะ แต่หลักเอาไว้เป็นสไลเดอร์แล้วกันนะครับพื้นฐานเป็นสไลเดอร์ไว้ก่อนนะให้เด็กมาสไลเดอร์ได้วิ ฮ่า โอเคนี่ครับง่ายนิดเดียวเห็นไหมใช้เวลาแป๊บเดียวครับดูแล้วทำตามได้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ่ายรูปไว้เหมือนอย่างเงี้ยตอนนี้ผมบิดอ่ะบางจังหวะผมก็ลืมนะว่าต้องบิดไปหน้าหรือไปหลังใช่ไหมผมก็มองจากตัวนี้เลยผมมองดูผมเห็นอ๋อโอเคอันนี้เนี่ยเหมือนตัวนี้บิดไปข้างหลังได้รู้ตัวนี้ก็ต้องบิดขึ้นมาเพื่อให้มีตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับถ้าเราบิดตัวนี้ลงไปไอ้ตัวนี้จะลงไปอยู่ข้างล่างมันพอมองออกนะครับแต่ว่ามันต้องอาจจะต้องมีรูปนิดนึงนะผมก็ต้องใช้การมองจากรูปที่บิดแล้วเนี่ยแหละถ้าเกิดคิดเลยเปล่าๆว่างๆคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับมันงงครับบิดมาหลายรูปแล้วงงสับสนงงไปหมดจำไม่ได้นะครับอ่ะโอเคนี่นะครับก็คือการบิดรูบิกงู24ข้อให้เป็นสไลเดอร์หรือนกครับ two in one เลยยึดหลักว่าเป็นสไลเดอร์นะครับสนุกจังเลยยูฮูเย้ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็การบิดรูบิกงูนี้ผมเพิ่ม playlist ใหม่ให้นะครับแยกเฉพาะรูบิกงูโดยเฉพาะเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับอยากจะบิดเป็นรูปอะไรครับผมทำมาเยอะแยะมากมายเลยครับลองหาดูแต่ถ้าเกิดหาแล้วไม่เจอนะครับพิมพ์คอมเมนต์ขอมาได้เดี๋ยวผมจะไปฝึกหาวิธีต่อให้มันได้แล้วเดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนๆนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอไปสไลเดอร์ก่อนนะครับวิว เย้